ครับสวัสดีครับแฟน หมัดมวยครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 15 พฤศจิกายนนะครับผมจะวิเคราะห์วิจารณ์2ช่องนะครับช่อง3นะแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ช่อง8ลุมพินี TGN เนี่ยแบบเร็วๆสำหรับมวยเด็ดในฟังท้ายรายการเลยนะครับไปกันที่คู่แรกนะครับดาวพยัคฆ์ศักดิ์ปลายพญานะครับ 115.4 ลด.4 น้ำเงินดอกไม้แดง JSP 115.2 ลด.2 เรียกว่าไม่มีปัญหาทั้งคู่นะครับมวยคู่นี้เป็นมวยรอบนะครับใครชนะเนี่ยยังมีสิทธิ์เข้ารอบอยู่นะครับเนื่องจากแพ้กันมาคนละนัดในครั้งแรกครับดาวพยัคฆ์2ครั้งหลังแพ้ชมวกเพชรลูกพระบาทแล้วมาแพ้เมสซี่แสงกองปราบส่วนดอกไม้แดงนี่ชนะน็อกยก4เพชรรัตน์ววิพัฒนานนท์แล้วมาแพ้โอเล่สิทธิวัฒน์ มวยคู่นี้นะครับดาวพยัคฆ์ได้เปรียบรูปร่างนะสูงลอยกว่านะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือวางแข้งซ้ายดักเตะดักแทงนะครับเข่าในปั้มตีนะครับส่วนดอกไม้แดงเนี่ยเป็นมวยจังหวะฝีมือถนัดขวานะครับ IQ ดีนะเตะต่อยหนักต้นๆครับเข่าใน จะเป็นรองนะครับมวยคู่นี้นะครับดาวพยัคฆ์ ศักดิ์ปลายพญานะดีกว่านะครับเลทเปิดใครต่อรองนะครับหน้าวัดนะครับต้นๆนี่ระวังหมัดนะฮะ ถ้าไม่โดนหมัดนับหรือน็อกต้นๆนี่ครับปลายนี่เข่าดีกว่าจะชนะดอกไม้แดง JSP นะครับคู่ที่2เป็นมวยรอบนะครับเข้ามา ดึงเข้ามาทั้งคู่เลยครับ ขุนศึกยอดอัศวินทรานสปอร์ตนะหรือเอกบางไทรมา126ปอนด์น้ำเงินยอดเพชรสอสมพงษ์หรือชื่อเดิมคือแสนฤทธิ์สุรานารียิม 126.4 ลด.4 ขุนศึก2ครั้งหลังชนะสายันน้อยต่อหลัก2แล้วชนะลมอีสานสิทธิ์ซ้ออึ่งส่วนยอดเพชรหรือแสนฤทธิ์เนี่ยชนะโทมัสสอชัยเจริญนะครับแล้วก็ชนะศักดิ์มงคล96ปีนังขุนศึกฟิตซ้อมอยู่ค่ายเอกบางไทรนะมีอูออุทรดูแลครับเป็นมวยถนัดขวาจังหวะเตะต่อยหนักนะครับแล้วก็เข่าในนี่ปั้มตีเหนียวนะครับสู้ทนทรหดหน้าเสือดีส่วนยอดเพชรเนี่ยนะครับหน้าเสือจะเป็นรอเนี่ยจังหวะฝีมือเหลี่ยมไล่แขนดักแทงนะครับแต่ว่า ปลายเนี่ยแข็งแกร่งจะเป็นรองครับวัดไปที่ขุนศึกยอดอัศวินทรานสปอร์ตนะครับเลทเปิดขุนศึกต่อ19นะครับจะชนะยอดเพชรสอสมพงษ์ครับคู่ที่3เป็นมวยรอบอีสุนะครับเดชฤทธิ์พบธีรธรรมนะ155.2 ลด 1.2 น้ำเงินก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ 151.2 ขาดนะขาดเยอะเลยนะ เดชฤทธิ์นี่ชนะลุงราบีพีเคแสนชัยมวยไทยชนะช้างเผือกมวยไทยอะคาเดมี่ส่วนก้องนครบาลนี่แพ้รวดนะแพ้ช้างเผือกมวยไทยอะคาเดมี่แล้วแพ้รุ่งราวีพีเคแสนชัยนะเดชฤทธิ์เนี่ยน่าจะเข้ารอบไปแล้วนะส่วนก้องนครบาลก็น่าจะตกรอบนะครับเดชฤทธิ์นะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะฝีมือดักเตะดักแทงหมัดต่อยหน้าเหลี่ยมดีอาวุธความเชื่อถือหน้าเสือดีกว่านะครับส่วนก้องนครบาลเนี่ยเป็นมวยเข่า สูงยาวนะครับอาวุธน้อยนะครับแล้วก็จิตใจไม่ค่อยมั่นคงไปก็ไม่ดีนะครับเล่นไปที่เดชฤทธิ์นะครับเดชเปิดเดชฤทธิ์ต่อ 2-1 จะชนะก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์นะครับคู่สี่หยกดำเกียรติไพศาลมา 119.2 ลด 1.2 น้ำเงินนี่รำบ้องรีซอการค้านะครับมา 118.4 ลด .4 หยกดำนะครับสองครั้งหลังชนะน็อกยก 3การชัยสิทธิ์จ่าหน่อยและชนะน้องบีพอบุญยสิทธิ์ส่วนแรมบ้องนะฮะชนะเบิก ชัยเพชรไพลินฟาร์มนะน็อกยก 4ที่เชียงใหม่และชนะตระกูลเพชรสอเพชรภูพานที่พะเยานะครับหยกดำนะครับ เตะต่อยมาที่ช่อง SMM TV เนี่ย คุ้นเคยกว่านะครับจังหวะฝีมือหน้าเสือดีน่ายินและมั่นคงนะครับไม่แพ้ใครมา 6-7 นัดหลังนี่ไม่แพ้ใครมาเลยนะครับส่วนลำบองเนี่ย เป็นมวยหายไปนานจากเมืองกรุงนะไป ต่อยอยู่ที่แถบภาคเหนือนะครับส่วนใหญ่นะครับเป็นมวย เตะต่อยอาวุธรุนแรงนะครับ เล่นไปที่หยกดำนะครับเลทเปิดต่อ 19 นะครับ จะชนะ แรมบ้องรีซอร์การค้านะครับ ไปกันที่ ลุมพินีทีเจนนะครับยอดอาคมสอสินยานะครับ115ลด1น้ำเงินมรกตดำสอเตชะพันธ์ 113.4 ขาดนะครับขาดจุด6ยอดอาคมนะครับมวยแดการข้างหลังชนะน็อกซูเปอร์แบงค์ราชานนท์ครับดีกว่าเข่าในปั้มตีนะครับจะชนะมรกตดำสอเตชะพันธ์นะครับคู่สองกล้องปาจินสจหลายปาจินนะครับมา 122.2 ลดจุด2น้ำเงินมังกรยุทธอสบายแท้ 122.8 ลดจุด8กล้องปาจินข้างหลังนี่ชนะน็อกยก5แสนรักแก้วพิมพ์การช่างส่วนมังกรยุทธเนี่ยแพ้หานชัยอันสุขุมวิทนะครับเล่นไปที่ก้องปาจินนะครับชื่อเดิมคือวรชิตววิราสินีเก๋าเกมกว่านะเตะต่อยเหลี่ยมจัดนะเข่าดักแทงจะชนะมังกรยุทธอสบายแท้นะครับคู่ที่3น็อตใหม่อนิตยาพร 115.6 ลด 1.6 น้ำเงินนี่เอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะ114 ปอนด์น็อตใหม่นะครั้งสุดท้ายในแพ้ TKO ดอกไม้เงิน ปอพงสว่างนะครับส่วนเอกวายุนี่ครั้งสุดท้ายนี่ ชนะขุนพันธ์เกียรติเจริญชัยเล่นไปที่น็อตใหม่อนิตยาพรครับแชมป์ไทยประกันชีวิตคุ้นเคยเวทีนี้ดีกว่านะครับจะชนะเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีนะครับ คู่ที่4พระชัยพุ่มพันธ์ม่วง100 ปอนด์เท่ากันกับรุ่งศักดิ์ศักดิ์บุรีรัมย์นะครับ เล่นไปที่รุ่งศักดิ์นะเก๋าเกมกว่านะครับจะชนะพระชัยนะครับสำหรับมวยเด็ด วันเสาร์นี้ช่อง3นะครับผมออกไปที่เดชฤทธิ์พบธีรธรรมนะครับส่วนมวยหน้าวัดอีกตัวก็คือขุนศึกเอกบางไทรนะครับช่องลุมพินีนะครับมวยเด็ดยอดอาคมสอสริญญานะครับมวยหน้าวัดนี่น็อตใหม่อ่อนนิตยาพรนะครับขอให้ท่านเฮงๆร่ำรวยมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับ